แม่นานวลเดินอยู่ในสวนทุเรียน เนื้อนวลนาเนียนเนียน นิ่มน้องคนน้องบุญมา
สถานการณ์ทุเรียนจังหวัดนครราชสีมาวันนี้นะครับเรามีพื้นที่ปลูกทุเรียนีเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันไร่ในห้าอำเภอแล้วก็ตอนนี้มีพื้นที่เก็บเกี่ยวเก้าพันไร่เศษนะครับตอนนี้ผลผลิตก็กำลังออกครับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ทุเรียนเรามี คอนบุร รสดียิ่งนัก เสริงสางยันน้องบุญมา ทุเรียนดินต้นน้ำมูล
นครราชสีมานะครับ โคราช First คนโคราชทานทุเรียนโคราชนะครับ
ปากช่องเขาใหญ่
ทุเรียนโคราชนี่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ
ได้จีไอเลย
หอมละมุนกลิ่นอ่อน
เชียว
รสชาติหวานมันนะครับ ก็ มี
วังน้ำเขียว
โอกาสให้ท่านพี่น้องผู้บริโภคชาวจังหวัดนครราชสีมาคือคนโคราชได้กินทุเรียนโคราชกินของดีของเราการปลูกทุเรียนของจังหวัดนครราชสีมา
ทุเรียนก็รสชาติดี ทุเรียนโค ราช
ทั้งห้าอำเภอนะครับ
เอกลักษณ์เราม
ที่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน
ี
ไร่เศษ
หอมละมุนกลิ่นแทบไม่มี
ตอนนี้ก็มีพื้นที่เก็บเกี่ยวในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย
เนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน
เก้าพันเจ็ดร้อยไร่ มูลค่าทุเรียน หมุนเวียนอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านบาทใช้นโยบายโคราช
ทุเรียนโคราช
First ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมเนี่ยโดยเฉพาะสินค้าทุเรียนตัวเดียวเนี่ย
เอกลักษณ์เรามี หอมละมุนกลิ่นแทบไม่มี
ถ้าเราจะเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน
เนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน
บาทในปีหน้าเราก็ มีแนวทางที่จะเพิ่มได้หลายวิธีการ วิธีการแรกก็คือพื้นที่เก็บเกี่ยวที่จะเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้มูลค่าเพิ่มมากขึ้นประเด็นที่สอง การเพิ่มโดยการยกระดับราคาสินค้าให้เป็นสินค้าอัตลักษณ์ อีกประเด็นหนึ่งจะต้องมีการ แยกสินค้าให้ชัดเจนว่าเป็นทุเรียนโคราชเพราะทุเรียนโคราชเนี่ย
แม่นานวลเดินอยู่ในสวนทุเรียน
มีรสชาติแห้งเนียนนุ่มละมุนลิ้น กลิ่นไม่แรงอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของโคราชวันนี้ก็มีเรื่องงานก็ต้องเซ็นแฟ้มนะครับเรื่องทุเรียนเป็นภารกิจใหญ่สำคัญก็ต้องชิมพิสูจน์ให้ทราบกันว่าทุเรียนทั้งห้าอำเภอเนี่ยมีรสชาติเป็นียังไงครับ
เนื้อนวลนาเนียนเนียน นิ่มน้องคนน้องบุญมา ทุเรียนเราม คอนบุร
ทุเรียนีต้นน้ำมูลโคราช
รสดียิ่งนัก
กลิ่นอ่อนเนียนนุ่ม ละมุนลิ้น
เสริงสางยันน้องบุญมา ทุเรียนดินต้นน้ำม
ทุเรียน คอนบุรีกลิ่นอ่อนนุ่มละมุนลิ้นใครพูดยังไงเราต้องพิสูจน์ครับ
ปากช่องเขาใหญ่ ได้จีไอเลยเชียว วังน้ำเขียว
อืม กลิ่นอ่อน นุ่มละมุนลิ้นจริงๆครับ
ทุเรียนก็รสชาติดี
ทุเรียนต้นน้ำมูลโคราชอำเภอเสิงสางกลิ่นอ่อนเนื้อนุ่มละมุนลิ้น
โคราช เอกลักษณ์เรามี หอมละมุนกลิ่นแทบไม่มี
พร้อมแล้วครับทุเรียนอำเภอเสริงสาง กลิ่นอ่อนเนื้อนุ่มละมุนลิ้นเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งครับเดี๋ยวจะชิมให้ดู
เนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน ทุเรียนโคราช เอกลักษณ์เรามี หอมละมุนกลิ่นแทบไม่มี
ครับ กลิ่นอ่อน เนื้อนุ่ม
เนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน
ละมุนลิ้นจริงๆครับ
ทุเรียนบุญมากของแท้ตรงปกไม่จกตา confirm
ทุเรียนอำเภอหนองบุญมากเขาว่ากลิ่นอ่อนเนื้อนุ่มละมุนลิ้นจริงหรือไม่เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับ
แม่นานวลเดินอยู่ในสวนทุเรียน
อืม กลิ่นอ่อน เนื้อนุ่มละมุนลิ้นจริงๆครับ
ทุเรียนของอำเภอวังน้ำเขียวนั้นมีความโดดเด่น
เนื้อนวลนาเนียนเนียน
และก็แตกต่างจากทุเรียนของที่อื่นนะครับ
นิ่มน้องคนน้องบุญมา
มีรสชาติที่หวานมันหอมอร่อยนะครับ
ทุเรียนวังน้ำเขียวเขาบอกว่าเนื้อนุ่มหวานมันอีร่อย
ทุเรียนเราม คอนบุรีรสดียิ่งนัก เสริงสางยันน้องบุญมา ทุเรียนดินต้นน้ำม
ครับเนื้อนุ่มหวานมันอร่อยจริงๆครับ
ทุเรียนปากช่อง
ปากช่องเขาใหญ่
เนื้อแห้ง เนียนนุ่ม ละมุนลิ้นกลิ่นไม่แรง
ได้ที่ไอเล
เย้
ย วังน้ำเขียว
ครับทุเรียนจากอำเภอปากช่อง
ทุเรียนก็รสชาติด
เนื้อแห้งเนียนนุ่มละมุนลิ้นกลิ่นี ไม่แรงเขาว่ากัน จริงไม่จริงเดี๋ยวผมจะลอง
ทุเรียนโคราช
ชิมให้ดูครับว่าเป็นอย่างที่ว่าหรือไม่
เอกลักษณ์เรามีหอมละมุนกลิ่นแทบไม่มีเนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน
ครับ
ทุเรียนโคราช เอกลักษณ์เรามี
ครับเนื้อแห้งเนียนนุ่มละมุนลิ้นกลิ่นไม่แรงจริงๆครับยืนยัน
หอมละมุนกลิ่นแทบไม่มี เนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน
ครับทุเรียนของจังหวัดนครราชสีมาแห้งละมุนลิ้นกลิ่นไม่แรงเนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมันยืนยันครับโคราชเฟิร์สของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาว่า
วังน้ำเขียว ทุเรียนก็รสชาติด
จะทำยังไง กับทุเรียน เก้าพันเจ็ดร้อยไร่ที่ให้มูลค่าหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ี
ล้านบาทในปีนี้ยกระดับ
ทุเรียนโคราช
ให้เติบโตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์มีแนวทางที่จะทำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมกันต่อไปครับ
ทุเรียนโคราช เอกลักษณ์เรามีหอมละมุนกลิ่นแทบไม่มีเนื้อเป็นครีมรสชาติหวานมัน